สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาชมการเลี้ยงวัวของ ชาวบ้านเรานะคะ ก็อีกคอกหนึ่งนะคะ ที่เลี้ยงวัวได้สวยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นวัวที่พัฒนาสายพันธุ์จากการผสมเทียมแล้วก็ผสมจริงด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชมนะคะ แม่คอกดั้งเดิมเลย นะคะ แม่คอกดั้งเดิมเลยคือตัวสีขาวตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สีขาวตัวนี้ ก็รูปร่างโครงก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าให้ลูกเนี่ยค่ะ ลูกของเขานะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ อันนี้แม่สาวท้องเรียบร้อย อันนี้ก็ลูกของเขานะคะ แล้วก็อีกตัวนี้ค่ะ ก็ลูกของตัวสีขาวเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือ การเลี้ยงแบบ ไทยบ้านเรานะคะ เลี้ยงไล่ทุ่งบ้าง แล้วก็ หญ้าในสวนบ้างนะคะ ก็เลี้ยงล่าม ไว้ที่คอกด้วยนะคะ ก็การทำคอกนะคะ คอกบริบทคอกเขาก็จัดสะอาดสะอ้านนะคะ มีพื้นที่ให้วัวได้เดินนะคะ ตรงนี้ก็โล่ง แสงแดดส่องถึงนะคะ บริเวณคอกที่วัวนอนตรงนี้ก็ อ่า เขาเรียกว่ากางมุ้งให้วัวนะคะ แล้วก็คอกวัวก็สะอาดสะอ้านนะคะ เนี่ยค่ะ รางกินฟางนะคะ มีซอง ซองบังคับวัวนะคะ ตัวนี้ก็ทำแบบบ้านๆเราเลยนะคะ เป็นวิธีการจัดการที่ ที่ดีอีกคอกหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการกั้นคอกสำหรับแยกวัวแม่ลูกอ่อน วัวที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีกางมุ้งให้วัวด้วยนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญนะคะ พวกแมลงรบกวนก็จะ ได้หายไปด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ดูนะคะ ท่านผู้ชมคือ ความเป็นวัว พื้นบ้านของเรานะคะ แล้วก็วัวลูกผสมนะคะ ต่อให้เราผสมพ่อพันธุ์จริงมาขนาดไหนนะคะ เรื่องของ ความเป็นเอกลักษณ์นะคะ ในการกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ดูนะคะ เหมือน วัวฟาร์มเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้กินหัวอาหารใช่ไหมคะ ไม่มีหัวอาหารเลยนะคะ ไม่มีหัวอาหาร ไม่มีอาหารเสริมใดๆ ก็มีแค่ฟางกับหญ้าอ่า ลำก็ไม่มีนะคะ อ่า ดูนะคะท่านผู้ชม สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ได้โครงใหญ่แบบนี้ อื้อหือ น่ารักมากนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวผู้นะคะ สีแดงเข้มเลย ลูกเนี่ยค่ะ เขายืนใกล้ๆแม่เขานะคะ เนี่ยค่ะ แม่ แม่สีแบบนี้ แต่ให้ลูกสีเข้ม เข้มมากๆเลยนะคะ ก็เป็นพ่อผสมเทียม เจ้ากัปตันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ ด้วยความเป็นวิถีไทยบ้านของเรานะคะ ก็กองฟางแบบดั้งเดิมก็ยังมีอยู่ให้เราเห็นนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือหลายๆคอกก็จะเป็นการ อัดฟางเป็นก้อนนะคะ แต่คอกนี้นะคะ มีความพิเศษก็คือ เอาฟางขึ้นหลักแบบนี้นะคะ ไว้ให้วัว แล้วก็ดึงให้วัวกินนะคะ บางทีก็ให้วัวเข้าไปแล้วก็ดึงกินเองได้นะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณรอบๆบ้านนะคะ ก็ใช้วิธีการใช้พื้นที่ทุกตารางนิ้วให้เป็นประโยชน์นะคะ ปลูก หญ้านะคะ ปลูกหญ้า เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้า อ่า แพงโกล่านะคะ เนี่ยค่ะ แพงโกล่า ก็คือเรียกว่าทุกพื้นที่นะคะ แพงโกล่า มีเนเปีย มี หญ้าธรรมชาติก็ปล่อยให้ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ให้วัวได้กินนะคะ อันนี้ค่ะ หญ้าที่ถอนออกมาจากสวนจากอะไรเขาก็กินหมดนะคะ เป็นเครือไม้ เครืออะไรก็กินทั้งหมดเลย เรียกว่าเป็นการบูรณาการ เลี้ยงวัวที่ ธรรมดาแต่ได้วัวสวยนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ดั้งเดิมตัวนี้นะคะ ตัวเขายาวๆนี้แต่ให้ลูกสวยทุกตัวเลยนะคะ เหมือนกับวัวฟาร์ม แล้วก็การทำคอกการจัดพื้นที่ สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็ ใช้วัสดุที่เป็นแบบ ไทยบ้านเราเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเลี้ยงวัวง่ายๆแต่ได้วัวสวยเนาะเลี้ยงง่ายๆแต่ได้วัวสวยไม่ต้องพึ่งหัวอาหารไม่ต้องพึ่งยาบำรุงหรือสารกระตุ้นอะไรทั้งสิ้นนะคะที่ทำให้วัวอ้วนนะคะ การจัดการโรงเรือนก็สุดยอดนะคะทำแบบบ้านๆเราแต่ วัวสวยวัวอ้วนก็แสดงถึงความ เขาเรียกว่าใส่ใจของเจ้าของนะคะ ในการเลี้ยงวัวเพราะว่า แค่ปัจจัยเล็กๆน้อยๆก็ส่งผลให้วัวอ้วนแล้วก็สวยได้อย่างที่ทางช่องได้พูดเสมอนะคะ ก็มีวัวอยู่หกตัวนะคะอีกตัวหนึ่งเขาไม่สบายนะคะน่าจะ เจ้าของบอกว่า ล้มนะคะแล้วก็ยังลุกไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็กินหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะตัวนี้เขาแปลกกว่าเพื่อน เขา เขามุดลงนะคะ ก็ดูความเป็นวัวไทยบ้านนะคะแต่ละคอกจัดการไม่เหมือนกันนะคะแต่ละคอกจัดการไม่เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ จะได้วัวคุณภาพหรือไม่ได้วัวคุณภาพก็ขึ้นอยู่กับวิธีการของแต่ละคอกนะคะของแต่ของแต่ละคนนะคะเดี๋ยวจะให้ได้ชมวัวสวยๆนะคะเลี้ยงแบบบ้านๆแต่ได้วัวสวยๆ อ่าดูแม่สาวตัวนี้นะคะ อ่าตัวนี้ใกล้คลอดแล้วนะคะเนี่ยค่ะ แม่สาวตัวนี้ท้องได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ เนี่ยสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ตัวผู้ตัวนี้นะคะเนี่ย ลูกเจ้ากัปตันนะคะผสมเทียม โอ้โห เหมือนวัวให้กินหัวอาหารนะคะ แต่เจ้าของไม่ได้ให้กินอะไรทั้งสิ้นเลย มีแค่หญ้ากับ ฟางนะคะ แต่เขาใส่ใจเรื่องรายละเอียดของการฉีดวัคซีนต่างๆนะคะ การถ่ายพยาธิต่างๆ แล้วก็การดูแลความสะอาดสะอ้านบริเวณโรงเรือนนะคะ บริเวณพื้นที่ ที่ให้วัวอยู่นะคะ เรื่องน้ำเรื่องฟางเรื่องหญ้านะคะ ก็แค่นี้ค่ะ เราจัดการพื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ พื้นที่ไม่ได้ใหญ่ แต่สามารถจัดการเลี้ยงวัวให้อ้วนได้สวยแบบนี้ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ ก็นำมาเป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครที่อยากจะเลี้ยงวัว แล้วก็อยากจะยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ สร้างความมั่นคงนะคะ ต่อให้ราคาวัวจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ ก็สู้ๆกันไปนะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านนะคะ ในส่วนของการเลี้ยงวัวแบบ ไม่ง้อหัวอาหาร ไม่ง้ออาหารเสริมใดๆนะคะ แต่ได้วัวอ้วนวัวสวยนะคะ ก็นำมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ